วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นตอนต่อนะคะ จากตอนเป็นอันต่อมา จากอันแรกที่แบบง่ายๆ การบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน คราวนี้มันจะเป็นลักษณะแบบจำนวนคละไปลบกับเศษส่วน แล้วตัวส่วนก็ไม่เท่ากันอีก คราวนี้มันจะดูซับซ้อนขึ้น หรือบางทีเป็นจำนวนคละลบกับจำนวนคละเลย มันจะดูซับซ้อนขึ้น แต่ครูบอกให้ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย แต่สิ่งที่นักเรียนต้องได้จำไว้นะคะ <coughs> ถ้าเป็นจำนวนคละไปลบกับเศษส่วนจำนะคะ นักเรียนต้องทำอีพวกจำนวนคละพวกเนี้ย นักเรียนต้องแก้ให้มันเป็นเศษเกินก่อน พอแก้ให้มันเศษเกินปุ๊บ เราจะใช้สูตรตามข้างบนที่เราบอกว่าเอาตัวส่วนอีกตัวมาคูณกัน แล้วมันก็จะบวกลบกันได้แล้ว โอเคนะคะ ไปดูเลย ไปจดโจทย์กันค่ะ โจทย์ข้อที่1ข้อที่1ดูนะคะ ก็ก่อนอื่นคุณครูก็ก่อนจะไปข้อที่1ครูจะให้ดูนี้ก่อน สมมติคุณครูมีทีนี้เห็นไหมคะ แปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เราต้องได้เรื่องนี้ก่อน แปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน สมมติคุณครูมี4เศษ5ส่วน8ครูมี4เศษ5ส่วน8นะ คุณครูจะแปลงให้เป็นเศษเกินจำนะคะ การบวกลบจำนวนคละต้องแปลงเป็นเศษเกินก่อน โอเคนะ แล้วมาถึงจะบวกลบได้ ทำยังไงดี4เศษ5ส่วน8นักเรียนจำนะคะ ง่ายมาก การแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ให้นักเรียนดูที่ส่วนเป็นตัวหลัก ทำยังไง ขั้นตอนที่1ให้เอาตัวส่วนกับตรงนี้นะ ตรงนี้เราเรียกจำนวนเต็มนะคะ ตรงนี้เราเรียกจำนวนเต็ม ให้เอาตัวส่วนไปคูณกับจำนวนเต็ม คูณเสร็จปุ๊บ ได้ค่าเท่าไหร่ ไปบวกกับตัวเศษค่ะ หนูจำง่ายๆ คูณบวก คูณบวก ทำเป็นสามเหลี่ยมนะ คูณ แล้วก็บวก คูณ แล้วก็บวก แสดงว่าคุณครูก็จะได้ว่า เอา8ไปคูณกับ4ก่อน ถูกไหม8คูณ4คุณครูได้8 4 32 8คูณ4ใช่ไหม พอคูณเสร็จปุ๊บทำไงนะ ไปบวกกับเศษ เศษมันคือ5บวกกันได้เท่าไหร่คะ37ไหม แล้วทำยังไงต่อล่ะ ใส่ส่วน ส่วนจะใช้อะไร ง่ายมากค่ะ ดึงตัวเดิมเป็นส่วนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาบวกลบกันได้เลยไปเลยนะคะคุณครูไปข้อ1ก่อนข้อ1โจทย์บอกว่าเศษ2เศษ3 2เศษ3ส่วน7ลบ7ส่วน9ถ้าตรงไหนไม่เป็นจำนวนคละให้หนูทิ้งมันไว้ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันคุณครูก็ต้องไปแก้ตรงนี้ถูกไหมคุณครูต้องไปแก้ตัวนี้ คุณครูก็แก้ก่อน2เศษ3ส่วน7ทำยังไงนะ เริ่มต้นด้วยการคูณแล้วก็บวก คุณครูก็จะเป็น นะ7คูณ2คุณครูทำอย่างนี้เลยนะ แล้วคุณครูต้องไปบวกกับ3ถูกไหม คูณกันแล้วก็บวก ตัวส่วนจะ ตัวส่วนจะเป็นตัวเดิมถูกไหมคะตัวเดิม7คูณ2ได้14ถูกไหม14 15 16 17คุณครูก็จะได้นะคุณครูก็จะได้ว่าเป็น17ส่วน7ลบ7ส่วน9ทีนี้ บางคนบอกอ๋องั้นก็กลายเป็น17ลบ7แล้วก็7ลบ9 4ไม่ใช่นะคะจำได้ไหมต้องใครที่ยังไม่ดูไปย้อนดูกับคุณครูตอนก่อนหน้านั้นนะถ้าตัวส่วน ไม่เท่ากัน จำได้ไหมถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันให้เอาตัวส่วนของอีกตัว มาคูณทั้งบนและล่าง อันนี้คือตัวที่1นะคะอันนี้คือตัวที่2ตัวที่1คือ17ส่วน7ให้เอาตัวส่วนของอีกตัวตัวส่วนอีกตัวคือเลข9ถูกไหมคูณบนและล่าง ตัวที่2คือ7ส่วน9ถูกไหม เอาตัวส่วนของอีกตัวตัวส่วนอันนี้7ส่วน9ตัวส่วนของอีกตัวคือ7คูณกัน หลักการคูณคืออะไรนะ บนคูณบนล่างคูณล่างถูกไหมคะ9 7คุณครูได้63 7 7ได้49ตรงนี้เราก็ไปตั้งนิดนึง17คูณ9คุณครูไปตรงนี้นะ17คูณกับ9 9 7ได้63 4 7 6 9 1 9บวก6เป็น15ได้153ค่ะ เช็ค เลข60เลขเดียวกันไหมเลขเดียวกันแสดงว่าบวกลบกันได้แล้ว นะคะก็จะเป็น แบบนี้ ใช่ไหมจำได้ไหมถ้าตัวส่วนเหมือนกันมันก็จะบวกลบได้แล้วแต่การบวกลบให้บวกลบเฉพาะข้างบนข้างล่างไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นข้างล่างให้ลอกตามเดิมมาก่อนค่ะ คุณครูก็ไปลบ153ลบ49 ลบกันเลยนะ15เหลือ14ใส่เศษ9 10 11 10 11 12 13ได้4 0ได้104ค่ะ4ลบ4เหลือ0นะได้104ทุกคนจำได้ไหม คราวก่อนที่มันมีถ้าเราบอกว่าถ้าตัวเศษ มันมากกว่าส่วน เขาเรียกว่าเศษเกินถูกไหมเราจะตอบไม่ได้จำได้ใช่ไหมคะถ้าเศษมันมากกว่าส่วนเขาเรียกเศษเกินเราจะตอบไม่ได้เราต้องแก้ให้เป็นจำนวนคละแบบนี้ จำหลักการแก้ได้ไหมหลักการแก้คือไงหลักการแก้คือให้ดูยึดตัวส่วน ให้ดูว่าตัวส่วนเนี่ยมันคูณกับอะไรเราได้ข้างบนแบบใกล้เคียงที่สุดแต่ยังไม่ถึงนะใกล้เคียงที่สุดแต่ยังไม่ถึง คุณครูก็นั่งนับ มัน63นะ63คุณครูคูณ1คุณครูได้63คุณครูลอง63คูณ2สิ คุณครูได้126แต่เลขมัน104แสดงว่ามันจะได้แค่1 2ไม่ได้เพราะมันเกิน คุณครูก็ใส่1ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ตัวส่วนจำได้ไหมคะให้ใช้เลขเดิม อันนี้มันคือเศษถูกไหม เศษมันคืออะไรเศษมันคือ ถ้าเราคูณกันเมื่อกี้เราคูณกันได้63นะคูณกันได้เท่าไหร่ ไปลบกับตัวเศษเดิม คุณครูก็เอา63คุณครูเอา104ตั้งลบ63 4ลบ3เหลือ1 6ลบ10ลบ6เหลือ4คุณครูได้41ส่วน63นี่คือคำตอบค่ะ คุณครูไปสักข้อหนึ่งนะไปข้อ2ข้อ2คือ3เศษ1ส่วน6จดมาเรื่อยๆนะคะจดตรงไหนไม่ทันกดพอสค้างไว้ ทำยังไงนะ แก้ ตัวจำนวนคละก่อนตรงไหนไม่ได้เป็นก็ไว้ทิ้งวางไว้เท่าเดิมคุณครูก็ได้3เศษ1ส่วน6เท่ากับจำได้ไหม ข้างล่างคูณข้างบนบวก ก็เป็น6คูณ3บวก1นะ ตัวส่วนให้เป็นตัวเดิม6คูณ3ได้18บวก1เป็น19ออกส่วน6ส่วน6คุณครูก็จะได้เป็น10เพราะมันแปลงร่างนะคะ19ส่วน6ลบ6ส่วน11ลบกันได้เลยไหม ไม่ได้เพราะตัวส่วนไม่เท่ากันจำได้ไหมถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันให้เอาตัวส่วนอีกตัว มาคูณทั้งบนและล่าง6ส่วน11ตัวส่วนอีกตัวก็คือ6 เอาคุณครูก่อนนะคะ อันนี้คุณครูได้66อันนี้คุณครูได้66 6คูณ6คุณครูได้36อ่ะแล้วก็ไป19คูณกับ11สิคุณครูไปคิดข้างบนนะ19คูณ11เลขอะไรคูณกับ1ต้องได้เลขเดิม9บวก1เป็น10ทด1คุณครูได้209เช็คค่ะ เช็คว่า ตัวส่วนเท่ากันหรือยัง เท่ากันยัง เท่ากันแล้ว คุณครูก็ได้209ส่วน66ลบนะคำสั่งเขาบอกลบลบ36ส่วน66เราไปตรงนี้209ลบ66 6ได้3ได้14คุณครูได้143ส่วน11เอ๊ะ คุณครูได้143ส่วน11ทีนี้ คุณครูคุณครูลองดูสิ11ออก6ส่วน66นะส่วน66คุณครูเอ๊ะ66คุณครูใช้แม่11หารได้เพราะว่า11เลขอะไรที่มันเป็นเลขซ้ำๆกันแบบนี้11หารได้คุณครูลองเอา11หาร143สิ11 1 11เหลือเศษ3อุ้ยได้อุ้ยเพราะฉะนั้น11หาร66ได้6ได้13ส่วน6แต่ตอบได้เลยไหม ตอบไม่ได้จำได้ไหมคะถ้าเศษมันมากกว่าส่วนต้องแก้เป็นจำนวนคละ คุณครูก็นั่งนึก6อะไร ได้ใกล้เคียงที่สุดจะเป็น13 6 1 6 6 2 12 6 3ได้18เกินไหม เกินได้แค่6 2 6 2 12 12 13ใช่ไหมเหลือเศษแค่1เหลือเศษแค่6นี่คือคำตอบค่ะ อ่ะ ต่อมา กดพอสค้างไว้ค่ะ ข้อ3มี3กับ 3.2 นะ4มี4กับ 4.2 ข้อ5ข้อ6แค่ตรงนี้นะคะกดพอสค้างไว้แล้วไปดูคลิปต่อไปนะคะเป็นคลิปสุดท้ายของเศษส่วนแล้วโอเคค่ะขอบคุณนะคะกดพอสค้างไว้นะ